สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Slither dot io อีกเช่นเคย และในวันนี้ก็มี skin อัปเดตมาถึง สาม skin ด้วยกัน อ่า อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเราไปดูกันเลยวู้นี่ฮะ นี่ skin ใส ขอบส้มนะฮะ วู้วู้ skin อันนี้ก็สวยดีนะฮะ วันนี้ผมจะใช้ skin ไอตาเดียวนะครับ ตากลมๆ อ่า ดี ดี อี อาร์ ชื่อ channel เรานะครับ อ่าแค่เราไปกินกันเลย เราวันนี้เราจะมากินจุดกันต่อจาก วันนั้นมั้งนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้โอ้โห ตัดหน้าแบบ infinity ครับ โอ้โห มันเทพไง คนมันเทพนะฮะ โอ้โห มันเล่นนานมันจะเทพมั้งโถไม่ใช่นะฮะอ่า skin นี้ก็ประหลาดมากเลยนะฮะ ดูดิโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ โอ้เราตัดหน้าตัวใหญ่ แล้วก็เป็น skin เดียวกันกับเราด้วยนะฮะ โอ้กิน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 ของฟรี ของดี ของเราเองเนาะใช่ไหมเราฆ่าเนาะ ก็เป็นของเรานะฮะ เราของเราของเราของเราฆ่านะฮะ ของเรา ของเราเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ นี่ครับ ผมล้อม ผมล้อม เอ้ยอย่างรอนะ โอ้โห ผมจะออกมาจากวงแหวนนี้ ทำไมมันต้องฆ่าผมด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของดีของฟรีของฟรีโอ้ เฮ้ยว้า โอ้ มันจะเล่นนานเลยฝีมือตกไปเยอะนะฮะนะจะเล่นก็เล่นช่วง cast เกมนะฮะโอ้ โอเค เรากินจุดไปเรื่อยๆนะเราตัดหน้าไอ้ rainbow นั่นแหละครับเอา โอ้ย ไม่ชอบอ่ะแบบอย่าเห็นหน้าคนเล่นคนอื่นอ่ะว่า มันไปแย่งอาหารของคนอื่นทำไม คนอื่นเขาฆ่ากันเนาะใช่ไหมแต่มันก็ไปแย่งอ่ะใช่ไหมเอออยากรู้ว่าคนหน้าตาคนเล่นเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว part หน้านะครับ เราจะเอา skin ใสๆนะฮะแบบ skin ที่มันโปร่งใสนะฮะอ่าขอบสีส้มอ่ะ นะฮะ ที่เราเห็นกันตอนต้นคลิปนะฮะอ่า lag นิดนึง lag นิดนึง lag นิดนึงทวบนี่ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง lag ก็ไม่เป็นไรนะฮะอ่าสีมือสีมือฮะสีมือ เราไปหาจุดเราไปหาใครกินต่อดีกว่าบึ้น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  <laughs> อ่ะลืมบอกไปฮะ ไอสกรีนสีไอสกรีนไอที่มันมีหงอนออกมาตรงเนี้ยแล้วตาสีส้มนะฮะมันกลายเป็นสีขาวธรรมดาแล้ว นะฮะ เดี๋ยวเรามาใช้สกรีนนี้บ้างดีกว่านะ ตลกขนาดไหนไม่รู้กันโอ้โปร่งใสเลย อาจจะมองไม่เห็นนะฮะอ่าใครรู้จักเกมเอ่อสปอร์มั่งฮะสปอร์อะสปอร์นะฮะที่มันให้สร้างเนื้อหนังของตัวเองแล้วสร้างเผ่าพันธุ์นะฮะนั่นแหละมันไอตัวเนี้ยสีมันคล้ายๆตัวสปอร์มันอยู่ในน้ำเลย จริงนะผมพูดเลยผมเคยดูแต่ไม่เคยโหลดมันโหลดยากใช้เสียเงินด้วยนะครับนี่ ก็ไป อันนี้ โอ้โหนี่หลบทันนะโอ้งำงำงำของฟรีของฟรีนะฮะ โอ้ของฟรีของดีโอ้โห ชอบโอ้ต้องหมุนตัวแบบนี้นะครับถึงจะชนะ คู่ต่อสู้ได้ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่หมุนตัวก็แบบหนักพุ่งมานะก็หมุนตัวกลับนะฮะมันจะไอ้นี่นะฮะมันจะโจมตีคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้นแล้วคู่ต่อสู้จะตายไวขึ้นนะครับโอ้ ก็ดีนะเนี่ย ดูดิเวลา มันพุ่ง speed นะฮะโอ้โหสีสวยใสมากเลย สวยงามนะฮะโอ้โห นี่ต้องต้องม้วนตัวนะฮะแบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รอดนะฮะฟึบ อืม เราจะหลอกล่อให้มันมาล้อมเราแล้วเราก็จะวิ่งออกไปวิ่งออกไปนะฮะแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็จะวิ่ง มาแบบนี้โอ้โห ฮึบดิ ชืบแล้วเราก็จะวิ่งมาแบบนี้แล้วก็ล้อมมันเอาไว้นะครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับมันโดนเราล้อมนะครับ ล้อมเอาไว้นะครับแต่เราก็จะโดนมันล้อมเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะรอให้มันมานี่ก่อนมาตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จึงจะทำแบบนี้ฮะโอ้โหจะตัดโอ้โห น่าเสียดายนะฮะโอ้โห มันทำไมมันชอบกินพวกเราอ่ะ สงสัยจะเห็นสกิน ยาวนานเกินไปก็เลยแบบอยากจะกินนะมั้งไม่รู้ดินะโอ้ เชปะ นะเราจะลอยไป ละล่องละล่อง <laughs> นะอ่ะเมื่อกี้มันเห็นอ่ะเอาเจอแกแย่งอาหารของฉัน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวเขียวนี่มันใหญ่จังอ่ะ โอเคแต่ อ้าวว้าวแล้วท่อนี่ม้วนตัวม้วนตัว ม้วน นะฮะอ่ะเอาไหมอ่ะไม่เป็นไร ติดต่อไม่ได้ โอ้พูดมั่วไปนั่นนะอ่ะ โอเค ค่อยๆง่ามง่ามไปละ sound effect ของเราอะ เอาแล้วไอ้เขียวตายแน่เขียวตายแน่ฟ้า เดอะแฟตเดอะแฟตได้ No นะฮะ no นะ งามงามงามไอ้ม่วง ไอ้สีไอ้วงกลมเมื่อกี้นั่นแหละจริงๆอ่ะมันมีไว้ให้เรากิน นะฮะโอเค มันมีไว้ให้เรากินนะครับไอ้ไอ้เม็ดใหญ่ๆเมื่อกี้ที่มันวิ่งได้นะฮะนั่นแหละมันมีไว้ให้เรากินแล้วพอกินปุ๊บมันมันจะพาทำให้เราตัวใหญ่ตัว ตัวยาวขึ้นนะฮะ แต่ว่า อันนี้มันจะเพิ่มขึ้นอ่าไอ ไอเปอร์เซ็นต์ของมันนะฮะมันจะเพิ่มขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลย นะเพราะฉะนั้นต้องพยายามกินเจ้าแบบนั้นเยอะๆนะฮะเพราะมันดีมากคุ้มด้วยด้วยนี่ กินไปแล้วเฮ้นะฮะนั่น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 ไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอม มามาพุ่งยาวพุ่งยาวครับ นี่ครับเก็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 บ โอ้ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหมดอ้าวอันนี้มันท้าทายครับท้าทายไม่รู้เสร็จแล้วทิ้นใครนี่ ล้อมล้อมล้อม ล้อมก่อนล้อมมันก่อนล้อมมัน นี่ สุดยอดเลยครับ การที่เราหักหลบเลี้ยวนะครับ แล้วมันมีศัตรูอยู่ด้านหน้าพอดีนะครับแล้วมันจะคุ้มมากเพราะว่ามันจะไปโดนศัตรูแล้วศัตรูก็จะไอ้นี่มาโดนตัวเรามันจะเป็นการที่ทำให้ศัตรูนะฮะมาโดนตัวเราได้ง่ายขึ้นนะฮะว้าวชอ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 นี่เลี้ยวแบบหักโค้ง โอ้ว้าวชอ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  ว้าวฮ่าฮ่า ว้าวชอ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  แบบ กินได้แบบสบายนะเพราะเราแบบเออ เออว่ะ หลบเลี้ยวหลบหักเลี้ยวครับ โอ้ นี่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 งำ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 อุ้ยอีกหลายคลิปเลยที่ยังไม่ได้ลง YouTube โอเคโอเค อ่า เอาละเออตอนนี้เราใหญ่ได้สักประมาณ เจ็ดพัน กว่าแล้วครับโอ้โห ใหญ่มากนะ โอ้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 นี่ตัดหน้าตัดหน้านี่ โอ้โห ชึบนี่ อ๋อ ต้องแบบนี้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  อุ้ยไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอม ไม่ได้แอมครับไม่ได้แอมครับ โอ้ไปดีกว่านะอ่า เราทะเลถลายกันมานานแล้วนะ ก็คนที่จะไปออกล่าหาเหยื่อบ้างแล้วอ้าวจะทำอะไรไอ้หนู ไอ้หนูจะทำอะไร ฮะไอ้หนู ไม่ได้แอมลุงหลอกโก ก็โห What the fuck โอเค เปลี่ยน skin เป็น skin ที่สามไปนะฮะ อ่า โอเค ลองดูก่อน ผมมีกระจิตกระใจมากขึ้นนะฮะโอ้ถ้าชีวิตนี้ตายปุ๊บ จบคลิปเลยทันทีนะ อ่า จบเฮเลย อ่ะไม่ต้องเครียด โอ้ตรงนี้มีเป็นก้อนๆนะฮะ อืมโอ้ ไม่อยากให้ตัวใหญ่นี่มันมาหาเราอ่ะ เราจะวิ่งตัดหน้ามันอ่ะ เฮ้ยแน่จริงอย่างนี้ดิว่าก็เจอไก่อ่อนนะฮะเอา แน่จริงมาฟังเดอย่าพุ่งหนีเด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 อู้อู้เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวดำนี่ตัวดำนี่เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยอยากได้อยากได้อยากได้ ดาวหัว no no นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ จะกลับไปแล้งล้างแค้นไอ้ส้ม แต่ก่อนหน้านั้นขออาละวาดก่อนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย